สบายดีครับ วันนี้เรามาอยู่ห้วยทรายนะครับ นั่งทานอาหารที่ริมโขง เอ่อแล้วก็ถ่ายฝั่งไทย ฝั่งไทยนี่ก็เงียบๆนะฮะ เป็นด้านของอำเภอเชียงของ ฝั่งนี้ก็คือห้วยทราย แม่น้ำก็ไหลเรื่อยๆนะ ก็สวยดีนะครับ เป็นวิวธรรมชาติ ท้องฟ้ากำลังจะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะลับฟ้านะครับ สวยครับ สงบเงียบ ที่ห้วยทรายห้วยทรายนี่แขวงบ่อแก้วเนี่ย ปัจจุบันนี้ ค่าใช้จ่ายสูงนะ อย่าง ค่ารถจากด่านมาเนี่ย แพงมากเลย คนละร้อย คนละร้อยแต่ต้องสี่คน ถ้าเรามาสองคนก็ อ่า สี่ร้อยเป็นเหมา ถ้าเราไม่เหมาเราคนละร้อยนี่ก็ต้องรอให้คนครบสี่คน แล้วก็เงียบมากครับ ก็ไม่ค่อยมีคนมา ก็นั่งรอกัน แต่เราก็เผอิญเผอิญก็พอดีมีคน ที่เขามาต่อ วีซ่าเขาก็มามากินเฝอแล้วแล้วก็มาแชร์กัน ไม่ว่าจะเป็นค่า ค่าใช้จ่ายนะฮะ ก็รู้สึกก็สูงขึ้น แม้แต่เงินของประเทศเราเนี่ยจะ อาจะ ลดค่าเยอะ แต่ก็อาหารก็แพงตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารค่ารถ ค่าใช้จ่าย ค่าส่วนหุ้ยต่างๆนะครับ อันนี้เราก็มานั่งที่นี่แหละครับ ร้านนี้ครับ
รอดแล้วแขวงบ่อแก้ว ชื่อร้าน
<laughs> ร้านรอด
<laughs> รอดแล้ว
อ๋อ
รอดแล้วแขวงบ่อแก้ว
ลาดร้านร้านรอดแล้วแขวงบ่อแก้วครับ
แขวงบ่อแก้ว
อันนี้มันขึ้นกับแขวงนะครับ ก็ เราจะเดินทางไปบ่อเต็นนะฮะแล้วก็หลวงน้ำทา แล้วก็อุดมชัย แล้วก็ อาจจะแวะที่หลวงพระบางเราเพิ่งไปนะฮะอาจจะเข้า อ้อมเลยนะครับ อ้อมไปทาง ทางเวียงจันทร์เลย ก็เรามีเวลาอยู่ประมาณแปดวัน เราก็ คงจะต้องรีบ ใช้ให้หมด <laughs> พักร้อน กับร้อนหนักไปกว่าเดิม นะฮะก็ เรามา จาก กรุงเทพนะฮะด้วยเครื่องบินของเจ็ตแอร์ เวียดแม้เวียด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 เจ็ตนะฮะ ก็ราคาตั๋วก็ไม่แพงนะครับ พันสี่ร้อยกว่าบาท มาลงเชียงราย ทีนี้ต่อจากเชียงราย เราก็มา ที่เชียงของ <laughs> นั่งรถแดงนั่งรถประจำทาง สองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งครับ ขนาดเที่ยวแรกนะฮะเก้าโมงมาถึงนี่สิบเอ็ดโมงครึ่ง นะฮะมาเจอด่านด่านก็เงียบนะฮะโอ้โห ซับซ้อนซ่อนเงื่อนเยอะ นะฮะมานี่ก็เรียกว่ามันไม่เหมือนเมื่อสมัยก่อนนะที่ข้ามเรือจากบักมาเนี่ย ง่ายๆนะก็มาถึงเข้าเมืองเลย แต่ปัจจุบันนี้คนที่มีพาสปอร์ตที่จะไป ที่อื่นเนี่ย มันต้องไปที่ด่านใหญ่นะครับ ก็ต้องโอ้โหหลายต่อครับ กว่าจะมาได้ก็โอ้โห เล่นเอาเหนื่อย นะครับแต่ถ้าเรามาเที่ยวที่เฉพาะห้วยทรายอย่างเดียวก็ ไม่ยากครับเพราะว่าห้วยทรายเนี่ย เขา สามารถที่จะทำ border pass ได้นะครับอยู่ได้สามวันนะฮะ แล้วไปไหนไม่ได้นะฮะแต่พอดีเราจะไปทั่วนะฮะเราก็ เราต้องเข้าด่านทางนู้น ถ้าเพื่อนมาที่ ห้วยทรายนะฮะผมแนะนำว่าให้ด่านข้ามทางท่าเรือบักดีกว่าเป็นท่าเรือเก่า นะฮะแต่ถ้าเราไม่ไปไหนนะแต่ถ้าไปไหนไม่ได้นะฮะถ้าเราจะไปหลวงน้ำทาหรือว่าอะไรเงี้ยเราต้องใช้พาสปอร์ต โอเคครับอันนี้เราก็ พาเพื่อนเที่ยวด้วยกันนะครับใน channel ของเที่ยวด้วยกัน วันนี้ก็ พูดอาจจะอธิบายนิดหน่อยนะครับบางทีเพื่อนๆบางคนก็ เคยมาแล้วแต่การอัปเกรดนะฮะ เวลานี้ปัจจุบันนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ท้องฟ้านี่สวยมากเลยครับดูสิฮะ อันนี้ฝั่งไทยนะท้องฟ้าฝั่งไทยนะ สวย นะ แม่น้ำโขง นะ ก็ไหลเรื่อยๆ มีโขดหินมี ธรรมชาติของ แม่น้ำโขงนะครับ เรือใหญ่ไม่มีแล้วครับเพราะว่าโขดหินมันเยอะ พวกที่เข้ามาเที่ยวตรงนี้โดยเฉพาะพวกชาวต่างชาติฝรั่งอะไรพวกนี้ เขาก็จะมานั่งเรือนะฮะ ไปที่หลวงพระบาง เขาจะใช้ชีวิตชอบในลักษณะเหมือนกับล่องเรือนะฮะ ไปต้องไปสองคืนนะถ้าไปหลวงพระบางเนี่ยก็คือออกจากที่นี่ราวๆสิบเอ็ดโมงกว่า นั่งเรือเป็นเรือท่องเที่ยว คนละรู้สึกคนละเก้าร้อยนะฮะไปถึงหลวงพระบางเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แล้วก็ไปที่ปากแบ่งไปนอนที่ปากแบ่งคืนหนึ่งนะฮะแล้วก็ รุ่งขึ้นเช้าก็ต่อไปถึงหลวงพระบาง ก็ ส่วนมากในเรือก็มีแต่พวกฝรั่งแล้วก็ชาวบ้านที่ขึ้นตามท่าต่างๆแต่ผมเคยไปมาแล้วก็ อย่างเรานั่งแล้วนะเบื่อนะ <laughs> มันต้องใช้เวลาถึงสองสองวันนะมั้งเนี่ย ครึ่งวันของ ห้วยทรายนะครับ แล้วก็ ไปไหนล่ะ ไป ถึงปากแบ่งก็ค่ำจากปากแบ่งเช้าขึ้นมาก็ไปหลวงพระบางก็ไปถึงท่าก็บ่าย ก็ใช้เวลานานหน่อยแต่ก็อยู่ในเรือนะครับ ในเรือก็มีของขายเช่นพวกฮอทดอกมีพวกน้ำมีแต่อาหารหลักไม่ค่อยมีนะฮะแต่ปัจจุบันนี้ไม่ทราบนะว่าว่าเป็นไงแต่ปัจจุบันนี้เขาก็ไม่ค่อยมาทางนี้แล้วนอกจากชาวต่างชาตินะครับ เพราะว่า เขา ชอบการผจญภัยอย่างเรานี่ก็เดี๋ยวนี้เข้าทางเวียงจันทร์ขึ้นรถไฟความเร็ว ปานกลางก็ถึงเลยง่ายๆนะครับพอเราบางคนก็ทำงานมีเวลาน้อย ก็โอเคนะครับก็เราขอ อ่าเสนอทริปเที่ยวด้วยกันนะฮะของ Channel YouTube นะครับก็ แนะนำเพื่อนๆที่อัปเกรดขึ้นมานะครับ โอเคครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าที่เราจะไปหลวงน้ำทานะครับ สวัสดีครับ